มันเป็นนั่นหรอข้ายืนเลื่อนเลื่อนขึ้นมาแล้ว
อ้าว
ตีกว่าตอแหลนั่นแม่ตาไก่จะได้เกิดมึงเนี่ย
เป็นอย่างนี้
เฮ้ยจะเป็นเด็กก่อนมันจะไปเอามันเป็นลูกเป็นเต้า
อันนี้ลูกนี่นี่ลูก
ลูกกันอายุมาอยู่กับเอามาเขามาเป็นหมดบุญท่าน น้องเพชรน้องพลอยหมดบุญท่านบัดทักคุยกันตั้งแต่แปดสิบปีแล้วเมื่อไหร่แต่กูเป็นหมดบุญท่านแค่เชีย
โอ้ยหาอย่างมึงเอ้ยมึงมาเข้าใจอหย่างเนาะ น้องเพชรน้องพลอยเขาเกิดมาในรุ่นออกมาเป็นลูกเนี่ยมันเหมาะสมแล้ว เจ้าของเกิดก้อนปูกูปุ่นมันจะมาเถียงเป็นลูกได้ยังไง
เอาเกิดก็มึงอยากให้กูเป็นลูกลากันแล้วตัว เป็นผู้จัดการมรดกมา
มึงจิ๋วมรดกอย่างนี้แต่หมอยกูนี่แล้ว
หอยละที่สมบัติร้อยล้าน
เห็นแล้วเพิ่งไปหัวที่หา ได้กี่เจ้าไปอยู่ไปหากันไม่พอลงหน้าเสร็จหนูแท้ๆ